นี่เท่ปะล่ะเรียบร้อยโอ้ยโดดมายังกับเดดพูลเราจะโดดได้ปะวะปึ๊บ <laughs> โดดครับ 2เรียบร้อย ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมมีปืน VENDICATORE ปืน sniper ของไททันระยะ 1,100 เมตรมาแจกนะครับผมซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นเป็น sniper ก็ได้ไงเราเอาปืน VENDICATORE ครับผมซึ่งสามารถเจาะเกราะได้ยิงแบบลุยๆก็ได้ แล้วเรามาดูกันครับผมว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นทั้งด่านใกล้ด่านไกลให้เพื่อนๆดูมาดูกันว่าเจ้า Bersagliere ครับผมจะเล่นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งปืนนี้รับรองว่าถูกใจสาย camper แล้วก็สายลุยแน่ๆเราไปลุยกันเลยดีกว่าปับไปครับ ว้าวว้าว ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไม่โดน โดดครับผม ไอ้ยายหลบ โอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก โดนล็อกเลย เฮ้ยเพื่อนเราหมดแล้ว เพื่อนเราหมดแล้ว โอ้ย โอ้โห นั่น โดดไปมา ปึกปึกเข้าไปครับ เน่ เร็วยิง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  หิวก่อน โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอาจังเลย มา อ้าวได้อีกแล้วเหรอเวอร์เวอร์ แหม นานหายตัวครับ สักหน่อยเหยงู ปับปับครับ <laughs> นี่เท่ปะล่ะเรียบร้อยโอ้ยโดดมายังกับเดดพูล อุ้ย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  ติดครับ โอ้ย ติดอีก ปับปับไปครับ Bersagliere ครับ ต้องโดนเฮ้ยไททันครับ หายตัวเหมือนกันนะ <laughs> โอเคมา โดดครับหลบก่อนอ้าวติดเพื่อนอีกโอ้ย โอเค เราจะโดดได้ป่าวะปึ๊บ โถ นี่ลงมาลงมาครับลงมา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  โอ้อยู่ข้างหลังด้วยนะไม่อยู่นี่ ปึ๊บปึ๊บไปครับเสร็จป่ะ อีกนัดอีกโถเอ้ย เลือดนายจะร่วงใช่ไหมปึ๊บปึ๊บไปครับ โดดครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ปั๊บปั๊บ อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งติด มังกรเสร็จไป โว้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน ตัวอะไรวะเนี่ยโดดครับ ปึ๊บเข้าไปครับ มาแล้วเพื่อน นี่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 สองหนึ่ง ปึ๊บไป ปึ๊บโอ้โหหายตัวดีแหมมันช่าง มา ปั๊บปั๊บล่วงครับ โอ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เกิดเปล่า โอเคค่อยๆเดินดีกว่าเก็บกระโดดไว้เผื่อแบบ recharge skill หายตัวได้ครับ นั่นแหละนั่นแหละ เปลี่ยนเสาก่อนปิ้งโอเคสวยงามครับผม เฮ้ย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  โอ้เดินช้าว่ะ แบกปืนใหญ่ไงมันเลยเดินช้านิดนึง ปึ๊บปึ๊บเสร็จ มีเกิดป่ะมีเกิดป่ะ ให้ลุกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม Titan Slayer กันไป วู้เฮ้ยเราบุกป่ะเราบุกแล้ว <laughs> บุก แคมป์บุกแล้วโดนก่อน โอ้ เสร็จครับผมแน่ แน่ มาเด้ก็ต้องมาเด้ โอเคครับผม โดดครับ สองเรียบร้อย ว้าว นี่นี่จบเลยโถ นั่นแหละครับเพื่อนๆปืน VENDICATORE ครับผมที่เป็นปืนระยะ 1,100 เมตร และกติกาในการลุ้นรับก็ยังง่ายๆนะครับผมมีเพื่อนๆพิมพ์ #DMBL นะครับผมเว้นวรรคตามด้วย ID และแพลตฟอร์มของเพื่อนเลย ถ้าเป็นคนไทยนะครับผมก็ใส่ชื่อเล่นใส่ nickname มาหน่อยจะได้เรียกกันถูกตอนจับรางวัลไง ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ